สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก สี่ ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก สี่ ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU ยี่สิบ ครับ รถห้างแท้ครับจดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลา รหัสคัสซี บี ยู ยี่สิบ รหัสเครื่องยนต์ บี ยู แปดสิบห้า แรงม้าครับ สีสันบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ กระบะช่วงยาว สาม เมตร เปิดได้ สาม ด้านครับ ช่วงล่างใหญ่ครับแหนบหน้าหลังเพลาลอย รถขับใช้งานปกติครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก สี่ ล้อกลาง รถใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ